สวัสดีครับผม มาพบกับไอวิท YouTube นะครับผมวันนี้ FIFA ONLINE 4นะครับผม นี่มาในภาคอีสานนะครับผมมาทีมของฟูแล่มนะครับผม วันนี้รู้สึกว่าสเตย์กับทีมอังกฤษนะครับผมใส่เสื้ออังกฤษนะครับผม ทั้งเล่นทั้งพากย์ทั้งบรรยายนะครับผมอาจจะบ่เก่งนะครับผมแต่ว่าเน้นความสนุกเฮฮานะครับผม ครับผมมาชมเกมกันนะครับเดี๋ยวจ่ายบอลให้ลูกกุลิกนะครับผม ลูกกุลิกก็ผมฟู่ๆนะครับคือจังสิงกาวนี่ครับผมแต่หันเตะบอลดีครับผมก็ยาวๆเท่าไหร่ ไอ้มิสโลครับมิสโลแห้งคักครับประเภททรงผมนี่หัวยิกอีกตั้งหากครับผมหวานมาแต่เผาทานนะครับผม โจดีเอาแบบใจให้เบลยิงไกลลงนี่ข้ามข้านออกไปครับผม เหลียวนำกจกจไปครับจะแก้มือมันต่างครับเพราะว่าเตะออกข้างนะครับผม เป็นบอลออนไลน์นะครับผม เขาอาจจะเก่งกว่าหรือเขาอาจจะสู้เขาได้นะครับผมหรือจังหวะจังไรก็แล้วแต่จังหวะไปมั่นนะครับผม เนี่ยชนะเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับผมเน้นความสนุกสนานครับผมไอวิดียูทูบนะครับผมมิสโลมองไว้บ่ถึงครับแต่ก็พ่อรับไว้ได้ พ่อเดี๋ยวหามือหน่อยนึงครับดึกออกมาทางซ้ายมือ เจอมิสโลเตะไว้เขาว่าเสียบไว้ ผมยังไงมิสโลไว้ทุ่มที่เก้ามิสโลเลี้ยว ไปหาฟังจากของปุ๊บใจมาซาลาครับซาลาปล่อยบอลออกมาทีเดียวเลยกลางครับให้วีล่า ลูกุลิกใจเบลถึกเสียบกลางหลังครับผมเสียบทั้งดาครับผมว่าจังไรซักครับผม การแดงก็จอมาหัวโลด ใบเหลืองครับผม โอ้เล่นแห้งครับขอตั้งหลังครับย่าเล่นนะครับผมฟังตรงกลางขอเวลานอกครับ ให้โอกาสกันนะครับผมเพิ่นอาจจะเจอใบเหลืองแล้วเพิ่นอาจจะเปลี่ยนกันออกนะครับผม สำหรับเฮาพร้อมแล้วครับพอเฮากับไปยืนยันการเล่นกันเลยครับผมโอเคเพิ่นก็มาแล้วครับผม ให้เบลเป็นคนเตะขึ้นมาจากหลังครับ เบลก็จ่ายบอลให้โจดี้เอแบร์ครับ เอแบร์ให้มิสโลมิสโลว่าจะจ่ายไปเอาอย่างก็ยังโชคดีครับยังไปใส่มิสโลยังได้อยู่ครับ มิสโลจ่ายออกมาให้เมสซี่เมสซี่ถือกระแทงหน่อยนึงแต่ว่าเป็นยังส่งให้มูได้ฮาซานยิงครับผมโอ้ย เตะมุมกับฮาซานยิงไปตำดัก ฟังตรงข้ามนะครับผมลูกกุลิกเป็นคนเตะนะครับจาก คอร์เนอร์มาเมสซี่จ่ายเงาโอ้ยท่านครับผม เกือบไปครับผม กุลิกเราเห็นเบลแลมาตะไกลนะครับผม กุลิกเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังซิดไทเมสซี่ครับเมสซี่ก็ชากเลยเมสซี่วะขอกระชากแนวสั่น โจเดียแบว่าจังไดอ้าวถูกสไลด์ครับบ่เป็นหยังโจเดียแบจ้าให้เบลเบลหันละเบลถึกเสียบอีกครับรอบสอง ว่าจังไดโอ้หมอนี่เล่นแห้งครับเอาจังไดครับผมโอ้บ่เจอบ่หยังครับผมกรรมการใจดีครับมื้อนี้ เบลขอยิงเองครับเบลสิจ้าหรือเบลสิยิงเบลงวกหาหมู่ทางขวาปุ๊บ ถึกติดหลายบ่ติดบ่หลายครับจังหวะนี้เลยครับจ้าให้ลุดกุลิกลุดกุลิกขันได้ยิงครับบ่ยังครับเรียบร้อยครับผมโอ้ยนี่ครับ จอบจังหวะฟังตรงข้ามเขาเผลอครับผมเขาใจให้กันเขายิงเลยครับผม 1-0 ครับผม ฟูแลมยิงไปแล้วครับผม1-0ครับผมเบลเรามาแสดงความดีใจโอ้ย มิสโลก็มาครับผม เซ็งเลยครับผู้รักษาประตูทั้งนี้ก็ดีใจเพราะท่านได้เศร้าอยู่ครับผม 1-0 นะครับเบิ่งครับเพิ่นบ่พอใจทีมงานเพิ่น 1-0 ครับผม ฟังตรงข้ามขอเวลานอกอยู่แล้วครับพี่น้อง เราก็ต้องรอจอบโอกาสให้เพิ่นก่อนนะครับผม เพิ่นว่าจังไดนะครับผมเพิ่นก็สิเปลี่ยนนักเตะเพิ่นบ่เก่งเพิ่นก็เปลี่ยนออกเปลี่ยนเข้านะครับ แต่เฮาพร้อมนะครับผมเฮากดถ่าเลยนะครับผม FIFA Online นี่ต้องใจเย็นนะครับผม ถ้าหัวร้อนนี่เล่นบ่ได้นะครับ FIFA Online 4นี่ผมแนะนำนะครับ ถ้าหัวร้อนนี่อย่าเข้ามาเล่นครับผมเพราะว่าบางทีเฮาอาจจะสู้เขาบ่ได้เฮาแพ้เฮาหัวร้อนครับ การแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมชาติครับเหมือนกับบอลที่เฮาลงเล่นในสนามนะครับผมเวลาเฮาแพ้ เฮาก็ยังเสียงเฮาก็ยังแบบว่านิสัยเสียแม่นบ่ครับเพราะว่าเฮาหัวร้อน ถ้าหัวร้อนแล้วมันเฮ็ดให้หมู่เฮา เสียครับเกมเฮาก็เสียผมอย่าไปเฮ็ดนิสัยแบบนั้นครับมันบ่ดีครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งครับผมก็เป็นคนมักฟุตบอลเล่นบอลพร้อมครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นฟุตบอลพร้อม ใจผมรักครับการเล่นการพากย์ผมมัก ก็เลยอยากมาถ่ายทอดให้หมู่ฟังครับผมว่า หมู่เขาสิเบิ่งบ่ครับผมคลิปที่เฮ็ดมานะครับเบิ่งครับเพิ่นต่อบอลนะครับตอนนี้ เพิ่นอาจจะเปลี่ยนเทคนิคนะครับ คือเพิ่นบุกเพิ่นบ่จ่ายผมก็สิบ่เข้าครับผมสิยืนอยู่ซื่อครับผมสิท่าดักเอาครับผมเพราะว่าเพิ่นบ่เข้านะครับผม ดูครับเพิ่นเล่นไปเล่นมาผมบ่เข้าคือกันครับ เพิ่นจ่ายไปจ่ายมาครับผมก็บ่เข้าครับผมท่าดักเอา ครับผมก็บ่เข้าแล้วแต่เพิ่นครับเพิ่นบ่จ่ายก็แล้วแต่ครับเพิ่นถึกเพิ่นยิงนำอยู่แล้ว 1-0 ผมบ่เข้าครับ ผมท่าดักเอา ผมบ่ออกครับมาเลยครับมาเลยให้ว่ายิงได้มา มาครับมาแน่ครับผมง่ายๆครับผม พวกเล่นสไตล์เทคนิคนี่ ไม่มีปัญหาครับ ง่ายขึ้นบ่มีหยังครับผมนี่เล่นต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนั่น ฮาซ่าครับผมฮาซ่าไปเองครับจะไปบ่ได้ครับ ยังว่าผ่านโซแคมเบลครับโซแคมเบลให้โจเดียแบร์ เอลแบร์สไลด์ ถึกสไลด์แต่บ่ทันครับตุตุลิกให้ฮาซ่าครับ ฮาซ่าให้โจเดียแบร์เอลแบร์จ่ายให้เบลครับ เบลก็ชากไปแล้วดึงกลับขึ้นมาหน่อยนึงจ้าให้โมครับบ่ทันครับถึกเสียบ เอ้ย เขาดักทางถึกนะครับ ผมก็ว่าสิดึงกลับคืนครับผมอ้าวเปเป้ได้บอลครับ จ่ายมาให้โมครับเมซาโลว่าจังได เมซาโลดอกหน่อยนึงครับป้าครับเมซาโล สโลจ่ายถือต่ำเขาอีกเว้ยครับผมอ้าวว่าจังไดครับ ซาลามาซอยไว้ครับ โจเดียเบลให้เมสซี่เมสซี่สิไปหรือจะจ่าย เมสซี่ให้โจเดียแบเอลแบให้ฮาซ่าครับผมฮาซ่าออกให้เบลเบลตั้งหลักยิงทันทีครับเรียบร้อยครับผมโอ้ย นี่ครับจังหวะเพิ่นมีเพิ่นใส่เลยครับผม แน่นอนครับยิงได้ยิงด้วยครับระยะไกลนี่ นี่ครับใจเย็นๆครับเล่นบอล 2-0 ครับ ถ้าไปหัวร้อนนี่ก็เขาก็สิออกจากเกมไปเลยนะครับผม กรรมการทดเวลา3นาทีนะครับขึ้นสกอร์ไว้นะครับผม เพราะต้องการขอเวลานอกแล้วที่ 3นะครับผม ส่วนห้องพร้อมนะครับเขาลงกับลงเล่นเลยนะครับผม ตรงขามห้องขอเวลานอกครับ
Number 32, Gareth Bale. The official has indicated at least 3 minutes of added time.
สีหมดเวลาแล้วครับผม กับตอกแตกไปตอกแตกไปครับผมหมดเวลาครึ่งแรกครับผม มาชมเครื่องหลังครับผมเพิ่งพอสิแก้มือได้บ่ครับผมแก้เกมได้บ่ครับผม ฟูแลมนำเพิ่นไป2-0แล้วครับผมตอนนี้ฟูแลมคือวิทยุทูเป็นคนควบคุมนะครับ เพิ่งสิแก้มือผมได้บ่นะครับ ฟูแลมนำไป 2-0 ครับโจเดียแบร์ครับ ยิงลูกนี้เซฟไว้ได้ครับผม คอตทั่วครับผมผู้รักษาประตูซ้ำใดซ้ำหนึ่งยิงเข้ามาตรงๆนี่คอตทั่วเซฟได้หมดครับ นี่สลาแลน้ำก้นครับผมการเล่นบอลก็ต้องมีมารยาทพร้อมนะครับ เอาจะไปเล่นเสียบเล่นหยังเก่ามันก็เกินไปนะครับเล่นกันง่ายๆครับมัน สนุกสนานเฮฮาครับผม คอตทั่วโยนบอลให้โจเดียแบร์ครับเอแบร์ให้กุลิกกุลิกกับบ๊อบไปครับใจเย็นๆอยู่ครับ เห็นบอลถ้าเข้าใจห่อนสู้เขาไม่ได้หรอกครับ ซาลาว่าจังครับซาลาถึกเสียบฟงโด่งเลยครับโอ้ยตีลังกาทวนแล้วครับขี่แงแงบเลยครับผม หลุดได้บ่ได้ครับเปเป้เป็นจอบ เมสซี่ให้ลุดกุลิกเบิ่งครับเริ่มจะเล่นเสียบแล้วครับ ลูกกุลิกว่างยาวเลยครับอ้าวถูกเสียบน้ำก้นอีก ครับผม โรเบโตคาร์ลอสเนี่ยเล่นแห้งนะครับผมคาร์ลอสก็ได้น้อยๆหัวละล้าน นะครับเสียบไปโอ้นี่ครับเพราะว่าเปิดปุ่มนะครับผมอันตรายนะครับ เปิดปุ่มเนี่ยอันตรายครับบ่เจอใบแดงกับโชคดีไปนะครับ เปเป้ว่าจังไรครับเปเป้หลอกเปเป้ให้ ซาลาเข้าซ้ายครับซาลาว่างใส่โค้งเอ้ยแต่มันบ่ลงครับผม ประตูก็จับเอาง่ายๆ2-0ครับฟูแลมนำโชคแคมเบลตัวใหญ่ครับ วงบอลมาให้โจเดียแบร์เอแบร์ให้ เวียลาครับเวียลาบัตันให้โดนแซะ เวียลาหลอกหน่อยนึง คืนมาให้เบลครับ เบลเห็นมูให้โจเดียแบร์เอแบร์ถึกเสียบ ถึงเมสซี่บ่ถึงครับ เอเป้ว่าจังไดครับผมเวียลาแลน้ำกดท่านแล้วครับ เปเป้ว่าจังไดครับเวียลาตอนนะครับว่าท่านเวียลาครับผม เมสซี่ไปแล้วครับเมสซี่จ่าย ฮาซ่าครับฮาซ่ากระชากแล้วครับ ไปแล้วครับฮาซ่าใส่โค้งลูกนี้เรียบร้อยครับผมโอ้ยสุดยอดครับผมฮาซ่าครับ 3-0 ครับฟูแลมยิงไปแล้วครับผม โอ้ยเพิ่นหักหน่อยนึงแต่มันใส่โค้งนะครับฮาซ่า นี่ครับเพิ่นใส่โค้ง 3-0 ครับผมนำอังกฤษไปแล้วครับผม เป็นบอลออนไลน์นะครับผมแล้วแต่เพิ่นสิใส่สโมสรแล้วแต่เพิ่นสิใส่ประเทศใดนะครับผม เจอกันได้เบิ้งครับเพิ่นเครียดนี่ครับหัวร้อนครับเขาเรียกว่าหัวร้อนลากจนออกนะครับผม จักเพิ่นสิลากไปใส่นะครับผมเย็นใจเย็นครับเฮาสิฟ้าวไปใส่ครับแพ้ชนะเรื่องธรรมชาติ ถ้าเฮาใจร้อนนี่มันบ่สามารถชนะเขาได้เบิ่งเด้อครับ ไปแล้วครับเมสซี่ไปแล้วเมสซี่ไปแล้วครับเมสซี่ก็ชากยาวเลยครับผมจ่ายให้เบลว่าสิจ่ายเบลครับผมบ่ทันกับเบลโอ้เบลยกมือเลยครับ ผมกดผิดนะครับเมื่อกี้เนี่ย เวลาจ่ายบอลให้ โจเดียวแบครับ เอไปเอาเบิ้งครับบนสไลด์กันครับนี่ครับ เบลดึงขึ้นเบลจ่ายฮาซ่ายิงครับผมบ่เหลือครับผมเรียบร้อย 4-0 ครับผม นี่ครับบอล FIFA 104มันม่วนมันจังสี่ครับ ถ้าเฮาคล้องบอลได้เฮาเล่นในเกมได้จังใดก็ชนะครับผม เก่งมาได้ก็ตามครับ ถ้าเฮาบ่ใจฮ้อนนะครับแนะนำเลย FIFA 104นี่บอลสำหรับลูกผู้ชายนะครับออนไลน์นี่ คือต่างคนต่างเล่นนะครับต่างคนต่างเก่งนะครับ เก่งจากบ้านนั่นเก่งจากบ้านนี่ครับผมมาเจอกัน ตามปกตินี่ที่แชทบอกกันได้นะครับพอดีผมปิดแชทนะครับผม เดี๋ยวอาจจะมีคำบดีวายกันนะครับบางทีผมก็ไม่ค่อยมักปานใดครับเอาหลุดมาว่าจังไดครับยิงลงเดียวโอ้ยครับผม ยิงบ่ได้ครับ ยัง 4-0 อยู่นะครับฟูแล่มนำครับผมนำอังกฤษไปแล้วครับผมโยนมาพวกสาว มองมาเบลว่ายังไงเบลสกัดให้แน่ครับ ว่าแต่อย่าไปสไลด์ให้ ครับผมกรรมการว่าล้ำหน้าครับท่าน พอทั่วเหลียวเห็นมิสโลเตะบอลมาให้ง่ายครับมิสโลก็จับเอาครับ มิสโลให้ซาลา ซาลาถึงเสียบทั้งหลังครับโอ้ยคือเล่นแห้งเด็กครับผม ใบเหลืองครับผมโอ้นี่ครับอย่าหัวร้อนครับอย่าหัวร้อนค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นครับผม เสียบไปก็ว่ามีประโยชน์หยังครับ อาซ่าให้โจเดียแบครับผมเบิ้งเพิ่นสินำมาเสียบผมครับเบิ้งนำมาเสียบนั่นครับ ผมสิหลอกให้เพิ่นเสียบอยู่น่ะ เพิ่นเสียบเล่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นน่ะ เอาเสียเข้าไปครับกรรมการถือว่าเป็นให้เปียกครับเป็นให้หลิดตัว นั่นครับผมเจอแล้วครับใบแดงแท้ๆแล้วครับแรงจึงกรรมการมามาใบแดงครับบออย่ามาใกล้กูเอาใบแดงไป ว่าซั่นครับ นี่ครับ เจอใบแดงครับทั้งหัวร้อนใช่ครับ เปเป้จะเป็นคนเตะนะครับผม ผมจะเปลี่ยนนะครับ นี่คูลิสเป็นคนต่อใจคูลิสเลี้ยวเห็นวิเอล่านะครับผม ใจวิเอล่าดีป่ะ ครับผมหรือว่าทั้งหน้านี่ครับให้วิเอล่าครับลองวิเอล่าใจกับขึ้นให้ลูกลิกยิ่งนะครับ
3 minutes of added time.
จ่ายมาครับผม มิสโลจ่ายลูกลิกว่าถึงครับผมทดเวลา3 นาทีนะครับผม เตะมาครับเขาทั่วมารับเอาครับผม เขาทั่วกับทดเวลาแต่แล้วครับผม ครับ ผู้นำชนะอังกฤษไปนะครับผม แบบโอ้ยทีมโหดครับ ต้องเกียบต้องสไลด์ต้องชนะได้นะครับผม 4-0 ครับผม ชมคลิปแล้วอย่าลืมติดตามช่องให้น้ำนะครับผมเพื่อความสนุกสนานเฮฮาให้พี่ให้น้องเรามีความสุขครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ